ักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในหลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใยบำรุงรักษาด้วยน้ำจากพระไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไปนับพันนับหมื่นปี ลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป ยอกใบออกผลให้เราทุกๆคนเติโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีตนไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายัางมีวันต่อไป look he got me Hãy subscribe ta tăng trái cho thế bay Mì tuần mai không bỏ lỡ những ngót ngang. cha đi เราจะเทไปให้ต้นไม้คงพอ